สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว ธรรมะสองข้อนี้ ถ้าเรามีจะคุ้มครองเรา สติระลึกได้ คำว่าระลึกได้เนี่ย เราก็ระลึกว่าเราทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ทำดีหรือไม่ดี สติก็จะรู้ว่า โอ้ เราทำไม่ดี พอรู้ว่าไม่ดี เราก็จะหยุดในการทำไม่ดี นี่เขาเรียกว่าสติระลึกได้ สติระลึกได้ ต้องธรรมะสองข้อต้องคู่กัน สติความระลึกได้ สัมปชัญญะหรือรู้ตัว รู้ตัวว่า โอ้ เราเป็นนักบวช พอเรารู้ว่าเราเป็นนักบวช เราก็จะได้สำรวม รักษาศีล รักษาสมาธิ รักษาปัญญา เรียกว่าธรรมะสองข้อ จะใช้กับเราทุกวัน จะเป็นฆราวาสก็ดี จะเป็นนักบวชก็ดี ถ้าไม่มีธรรมะคือสติ ระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว เราก็จะผิดพลาด ทำงานก็ผิดพลาด อย่างเราเดินไปเนี่ย เราไม่มีสติ เราอาจจะตกถนนก็ได้ ชนไม้ก็ได้ เรียกว่าขาดสติ หรือบางทีเราทำงานไปใจมันลอยเหม่อไปไม่มีสติ พลาดก็เกิดอุบัติเหตุ สติกับสัมปชัญญะต้องอยู่คู่กันตลอด บุคคลไม่ได้ศึกษาธรรมะ ก็เลยมองข้ามว่าธรรมะไม่สำคัญ ทั้งๆ ที่ธรรมะก็อยู่กับเราเนี่ยตั้งแต่เกิด แต่เรามาเรียนรู้ว่า โอ้ นี่ธรรมะ บุคคลเขาไม่ค่อยผิดพลาด ก็เพราะเขามีสติมีสัมปชัญญะดี เขาจึงไม่ค่อยผิดพลาด พอมีสติมีสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวแล้ว มันก็จะเกิดปัญญา ตัวปัญญาเนี่ยต้องทำให้เกิดให้ได้ เพราะว่าปัญญาเนี่ยคือรู้แจ้ง รู้แจ้ง บางทีเราก็ โอ้ย รู้ไม่แจ้ง ทำไปขี้เกียจไป ทำอันนี้ก็ทำไม่สำเร็จก็หนีไป เรียกว่าปัญญามันไม่รู้แจ้ง คำว่าปัญญาคือรู้แจ้ง จะเดี๋ยวเรียนหนังสือก็ดี เราไม่รู้แจ้ง บางทีเราก็เข้าใจว่าเราเรียนไปทำไม คนไม่รู้แจ้ง ถ้าคนรู้แจ้งก็ โอ้ เรียนเพื่อมีความรู้ มีปัญญา มีความรู้ จะได้รู้ จะได้ทำงานได้ ปัญญาบางทีว่า เอ๊ะ เราบวชทำไม เราบวชเราได้อะไร พอปัญญามันเกิดขึ้นว่า โอ้ การบวช เราถือศาสนาพุทธเราก็ต้องบวช การบวชก็คือบวชให้สืบทอดพระพุทธศาสนาหนึ่ง บวชเพื่อสะสมบุญบารมีอีกเหล่าหนึ่ง บวชเพื่อเผยแผ่ธรรมะที่เราเรียนรู้แล้วอีกหนึ่ง อันนี้คือตามหลักการบวช แต่ถ้าบวชตามประเพณีนี่ แต่ตามหลักพุทธเจ้าจะไม่มี ไม่มีประเพณีบวช ก็คือถ้าใครจะบวชก็มีศรัทธาจะบวชเพื่อศึกษาเรียนรู้ในหลักธรรม หรือมาฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญาให้เกิดขึ้น นี่ตามหลักของนักบวช แล้วนักบวชก็คือมาสละนั่นเอง เป้าหมายของนักบวช สละอะไร สละความโกรธ ความโลภ ความหลง สละทรัพย์ภายนอก เงินทองสิ่งของบ้านเรือนต่างๆ สละออก ไม่ให้มี แต่เราเข้าใจทุกวันนี้ก็คือบวชแล้วว่า การบวชมันหาเงินง่ายเนี่ย ไปหาเงินอีกแหละ มันก็ไม่ถูกตามหลักของพระพุทธเจ้าสอน การหาเงินหาทองหาสิ่งของไม่ใช่ของนักบวช นักบวชเราก็คือมาบวชเพื่อบำเพ็ญบุญบารมี ฝึกสติปัญญาให้เกิดขึ้นของตัวเอง เรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พอเราเรียนรู้แล้วเราก็เอามาประพฤติปฏิบัติ ให้มันเกิดมรรคเกิดผล พอมันเกิดมรรคเกิดผลแล้วก็เผยแผ่ออกไป เราเข้าใจเรื่องศีล เราก็บรรยายเรื่องศีล เราเข้าใจเรื่องทาน เราก็บรรยายเรื่องทาน เราเข้าถึงตรงไหน ทำสมาธิได้ เราก็บรรยายเรื่องสมาธิ เราเข้าใจปัญญา เราก็บรรยายเรื่องปัญญา นี่ก็เรียกว่าเผยแผ่ สืบทอด นะ อันนี้คือเป้าหมายของนักบวช ก็คือมาบวชเพื่อฝึกหัดตัวเองนั่นแหละ จากที่เคยคิดดีไม่เป็น เราก็มาคิดดี ทำดีไม่เป็น เราก็มาคิดดี เราไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ คุณปู่ย่าตายาย คุณพระคุณเจ้า เราก็มาบวชเพื่อฝึกหัดให้เกิด มีกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ รู้จักต่ำ รู้จักสูงนะ ถ้าพูดตามแบบชาวบ้าน รู้จักคนเฒ่าคนแก่ รู้จักให้เกียรติ รู้จักเคารพ เห็นพระเห็นเจ้าก็รู้จักให้เคารพ เราก็มาเรียนรู้นะ เรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ฝึกสติให้รู้ทันสิ่งเหล่านี้แหละ สติระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวนะ เป็นธรรมะสำคัญสำหรับชีวิตของคน ถ้าคนไม่มีธรรมะสองข้อนี้ จะอยู่ไม่ได้ อายุก็สั้น ทำไมว่าอายุสั้น คนขาดสติก็จะไปดื่มน้ำเมากินยาบ้า นั่นแหละ คนเคยไม่มีสติไม่ระลึกได้ ไม่มีสัมปชัญญะ ก็นึกว่าสิ่งเหล่านั้นดี ก็อายุสั้น บางคนก็พอไปดื่มปุ๊บก็ขับรถขับเรือก็ตกถนนหนทางอีกนะ นั่นแหละ เพราะเราขาดธรรมะ คือสติระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว เราจึงไม่มี เราจึงไม่เก่ง เราจึงไม่เก่ง เราจึงไม่มีความสามารถ ความสามารถมันอยู่ที่เราฝึกฝนเอา อนาคตก็อยู่ที่เรา อนาคตของเราก็ทำเอา เราจะชอบแบบไหน ชอบเป็นนักบวชหรือจะชอบเป็นทำการงานอาชีพไหน เราก็ฝึกฝนเอา อนาคตมันไม่อยู่กับคนอื่น คนอื่นครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็สอนเฉยๆ สอนแล้วเราจะเอาแบบไหนล่ะ เราจะเอาเรียนรู้แบบไหน มันอยู่ที่เรา นะ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะ นะ พึ่งคนอื่นมันพึ่งได้ชั่วคราว พึ่งพ่อแม่ พึ่งไปท่านก็อายุมากไปเรื่อยๆ ท่านก็จากไปอีก เพื่อนฝูงก็พึ่งไม่ได้ พึ่งได้ชั่วคราว เขาก็ดูแลครอบครัวเขา พึ่งพระองค์นั้น พึ่งพระองค์นี้ก็พึ่งไม่ได้ บางทีเขาก็ล้มหายตายจากไป เมื่ออยู่เนี่ย สิ่งที่เรามายึดที่พึ่งก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ อันนี้ที่เป็นที่พึ่ง ที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ธรรมะ ถ้าคนไหนไม่มีธรรมะ ชีวิตมันไปไม่ได้ มีความรู้แต่ทางโลก มันก็ไปไม่ได้อีก มีความรู้ทางโลกทางธรรมคู่กันไป ชีวิตจึงจะหาความสุขความเจริญได้นะ ฝึกบ่อยๆ สติสัมปชัญญะ การฝึกสติ ทำวัตรสวดมนต์ก็ฝึกสติ อยู่ในการสวดไม่ลืมไม่หลง เดินก็เดินจงกรมก็ฝึกสติ เดินขวาซ้าย ขวาย่างซ้ายย่าง นั่งสมาธิก็กำหนดลมหายใจ เพื่อฝึกสติ ฝึกสัมปชัญญะนี่แหละ ให้มันมีมากๆ ถ้ามีมากๆ ก็คุ้มครองป้องกันภัยเราได้